ในปี 2026 Honda ได้เปิดตัวรถยนต์ยอดนิยมที่ครองใจแฟนๆ ทั่วโลกอย่าง Honda Civic รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมดีไซน์ที่ล้ำสมัยความสปอร์ตที่กลมกลืนกับความหรูหรา และเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำเกินกว่าที่เคยมีมา Civic 2026 ได้รับการออกแบบให้ตอบโจทย์ทั้งความสวยงามและสมรรถนะ โดยยังคงความเป็นซีดานที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน แต่ก็เต็มไปด้วยอารมณ์ของรถสปอร์ตแบบแท้จริง ด้านรูปลักษณ์ภายนอก Honda Civic 2026 ได้รับการปรับโฉมให้ดูโฉบเฉี่ยวขึ้นอย่างชัดเจน กระจังหน้าถูกดีไซน์ใหม่ให้มีความดุดัน ไฟหน้าแบบเลดทรงเรียวยาวช่วยเสริมความทันสมัย ฝากระโปรงหน้าถูกปรับให้ต่ำลงเล็กน้อยเพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้ไหลลื่นไปกับแรงลม เสริมด้วยสเกิร์ตรอบคันและล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วที่ดีไซน์ใหม่ช่วยเพิ่มความสปอร์ตได้อย่างลงตัว สีตัวถังมีให้เลือกหลากหลายเฉด เช่นสีขาวมุก สีแดงเพลิง สีเทาดำเมทัลลิก และสีน้ำเงินใหม่ที่ดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้น สำหรับภายในห้องโดยสาร Honda Civic 2026 ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยเน้นความเรียบหรูทันสมัย เบาะหนังแท้ดีไซน์ใหม่ให้นั่งสบายมากขึ้น พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันที่ปรับระดับได้ ระบบแอร์เป็นแบบอัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวา หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 10.2 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงจาก Bose ให้คุณภาพเสียงที่คมชัดรอบทิศทาง พื้นที่ด้านหลังถูกขยายให้กว้างขวาง รองรับผู้โดยสารได้สบายแม้ในระยะทางไกล ด้านสมรรถนะ Honda Civic 2026 ใช้ขุมพลังเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1.5 ลิตร VTEC Turbo ให้กำลังสูงสุด 182 แรงม้าแรงบิด 240 นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ที่พัฒนาใหม่ให้เปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหลและประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น อัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาไม่ถึง 8 วินาที และยังมีรุ่นไฮบริดที่ผสานเครื่องยนต์เบนซินกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้พลังรวมกว่า 200 แรงม้าพร้อมระบบ eCVT ที่ให้ทั้งความแรงและความประหยัดในเวลาเดียวกัน ระบบช่วงล่างได้รับการจูนใหม่เพื่อความมั่นคงในการเข้าโค้ง และลดอาการโคลงในความเร็วสูงช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นใจมากขึ้น ด้านความปลอดภัยถือเป็นจุดเด่นของ Civic 2026 เช่นกันเพราะมาพร้อมระบบ HondaSensing เวอร์ชันล่าสุดที่ครอบคลุมทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบไฟสูงอัตโนมัติ และกล้องรอบคันแบบ 360 องศาที่ช่วยให้การจอดรถเป็นเรื่องง่ายมากขึ้น อีกทั้งยังมีถุงลมนิรภัยรอบคัน ระบบควบคุมการทรงตัว ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบเบรก ABS และ EBD ที่ตอบสนองได้อย่างแม่นยำในทุกสถานการณ์ ฟีเจอร์อื่นที่น่าสนใจคือระบบสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยรีโมท ระบบเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติพร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวัน ระบบชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน ระบบเชื่อมต่อ Wi-Fi ภายในรถ และมีแอปพลิเคชัน Honda Connect ที่ให้คุณเช็คสถานะรถจากสมาร์ทโฟนได้ทันทีไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ความโดดเด่นของ Civic 2026 ยังรวมถึงการออกแบบภายในที่ใช้วัสดุคุณภาพสูง พื้นผิวสัมผัสนุ่มเบาะนั่งปรับไฟฟ้าได้ 8 ทิศทางสำหรับผู้ขับขี่ระบบควบคุมด้วยเสียง AI Assistant ที่สามารถสั่งการด้วยภาษาไทยเช่นเปิดเพลง ปรับอุณหภูมิหรือเปิดแผนที่นำทางเพิ่มความสะดวกในการใช้งานทุกเส้นทาง ในการทดสอบขับขี่จริง Civic 2026 แสดงให้เห็นถึงการควบคุมที่เฉียบคมและมั่นใจ พวงมาลัยแม่นยำระบบกันสะเทือนซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีเยี่ยม เสียงภายในห้องโดยสารเงียบมากแม้ขับที่ความเร็วสูง การเร่งแซงหรือการขับขึ้นทางชันเป็นไปอย่างง่ายดายไม่ต้องออกแรงมาก ระบบเกียร์ตอบสนองได้ไวไม่มีอาการหน่วงและยังคงรักษาความประหยัดน้ำมันในระดับยอดเยี่ยม โดยอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 18-22 กิโลเมตรต่อลิตรในรุ่นเทอร์โบและมากกว่า 25 กิโลเมตรต่อลิตรในรุ่นไฮบริด ราคาของ Honda Civic 2026 คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 949,000 บาทไปจนถึงรุ่นท็อปสุดในราคาใกล้ 1.29 ล้านบาท ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับเทคโนโลยี สมรรถนะและความปลอดภัยที่ได้รับแล้วถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าน่าลงทุนสำหรับคนที่กำลังมองหารถยนต์ซีดานระดับพรีเมียมที่ตอบโจทย์การใช้งานรอบด้านทั้งในเมืองและเดินทางไกล Civic ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อมั่น ความทนทานและความพอใจของเจ้าของรถในระยะยาว โดยรวมแล้ว Honda Civic 2026 คือรถยนต์ที่ไม่ได้แค่พัฒนาให้ดีขึ้นจากรุ่นก่อนหน้า แต่ยกระดับขึ้นไปอีกขั้นทั้งในเรื่องดีไซน์ เทคโนโลยีและประสบการณ์การขับขี่นี่คือตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่มองหารถยนต์ที่ครบเครื่องทั้งความแรง ความประหยัดความหรูหรา และความปลอดภัย Civic ใหม่จะตอบสนองความต้องการของผู้ใช้งานยุคใหม่ได้อย่างลงตัวในทุกด้าน อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Thai Garage Review เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารและรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ทั้งในไทยและต่างประเทศ ช่องของเราจะพาคุณไปดูรถทุกค่ายทุกสไตล์ พร้อมข้อมูลที่ลึกและเชื่อถือได้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมรีวิวใหม่ก่อนใครแล้วพบกันในคลิปล่าสุด